ออเยี่ยม เออเยี่ยมเอาเบิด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 ไปตองเนี่ยเบิดแต่ของยาเนี่ยเบิดแล้ว ถึงน้อยยามาเพิ่นว่าว้ายแม่บ่ได้เสีย
หลังจากเอา เอาใบตองแล้วพี่น้องข่อยก็เลยมาเก็บมะอูบยอดมะอูบหญ้าอีเดียวพี่น้องเอ้ย มาเก็บยอดมะอูบ
นี่ไม่ได้
ว้าย ก็ทักทายสบายดีตอนเช้าๆพี่น้องบ่สิวสุคนเลยเด้อ มื้อนี้ก็แม่สิได้ก็ สิพาพี่พาน้องไปเอาใบตองแล้วพี่น้องเอ้ยเกียมเครื่องสิใส่ห่อข้าวนะเมื่อวานนี่ก็แม่สิได้ มันบ่มีใบตองแต่ให้นะพี่น้องเฮาก็สิไปเอาอยู่พูนอยู่เฮือนยาพุ่นพี่น้องเอ้ยไปเกาะเอามาไว้ให้ฝนเช้าตกก่อนเนี่ยเนี่ยฝนตกพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านเพราะว่าแดดฮ้อนน่ะนะพี่น้องแม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมแม่สิได้เนาะบ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยว่าอยู่ต่างประเทศแม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่สิได้ในเด้อพี่น้องผมมีกำลังใจนะพี่น้องเฮ็ดคลิปต่อไปนั่น เบิ่ง
นี่พี่น้องข่อยก็ได้ออกมาแต่ฮ้อนเพ่นหญ้านะพี่น้องเอ้ย ใบตองก็มีแต่ใบงามๆใบบักใหญ่มันพี่น้อง ข่อยก็สิเอาลงมามันเบิดโดดพี่น้องเจ้าของเราก็ไปหน้าพี่น้องเอ้ย ข่อยก็ สิเอาลงมาเบิดหัน มันแดดแล้วพี่น้องเอ้ยแต่พอมื้อเช้านี่ก็ฝนตกข่อยก็เฮอฝนเช้าตกข่อยจังไดมาเอาใบตองนะพี่น้องให้มันแดดแน่ข่อยจังสิได้ตากใบตองข่อยจังสิบ่ได้นึ่งหั้นนะโอ้โหใบมันใหญ่พี่น้องเอ้ยเป็นตางามมาดิข่อยก็เกาะเอาก่อนบัดนี้
เอ้ย มันเฮาบ่วัดนะเอาบ่ถึงเสียมันบ่บ่ถึงนะ เนี่ยนี่แล้วพี่น้อง หมดย่ำห่อเขาห่อน้ำเลยกะ เอามาเอาเครื่องห่อเขาใบตอกใบตองห่อกระต้มกระตูนพี่น้องเอ้ย สิบปีมีแต่เทื่อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้พ่อให้แม่ เฮ็ดให้ป้าให้ลุง ค่อยก็สิได้ห่อเฮ็ดเฮอเมเฮอพ่อ พ่อของพ่อศรีวิไลเด้อพี่น้องเอ้ย พ่อของแม่ศรีวิไลท่านท่านได้เสีย พ่อของพ่อศรีวิไลเพิ่นเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว ก็ได้เฮ็ดให้เพิ่น กว่าสิได้ใบตองก็บ่แม่นง่ายนี่อยู่เทิงแขนพุ่น เฮาก็ต้องมัด
เฮาก็สิมัดแบบนี้พี่น้องเอ้ยมัดเกี่ยวมัดเกาะเอาใบตอง เพราะว่ามันสูงเด้เอายาก เฮาก็ต้องใช้ไม้ยาวเกาะเอา มาเกาะเอาอยู่เฮือนยาได้คือแม่สิได้เว้านะ น้องเอ้ย ยาบอกเอาโลดเด้อคอยก็เสียเอาเบิดโลดพี่น้องเอ้ย คอยมาเอาอยู่เฮือนเพิ่น ว้ายเกี่ยวก็คือบอกเขาแท้ๆ เขาแม่เป็นหยังเกี่ยวเอ้ย มันไม่อยากไปตองไม่อยากเกาะลงมาแล้วนี่ นี่ เก็บเก็บหำ อ่าเธอเอาลงเบิดกับแม่สิได้สิจัดการ จัดการเอาลงเบิดเลย เน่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  โอ้โห โอ้โห อ่ะอ่ะ เกี่ยวน่ะมันคือยากแต่ว่าเกี่ยวบ่เข้าเนาะ เออเยี่ยม เออเยี่ยมเอาเบิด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 ไปเตาเนี่ยเบิดแต่ของยาเนี่ยเบิดแล้ว ถึงน้อยยามาเพิ่นว่าว้ายแม่บอกได้สิเอาไปตอง เอาคนงอดมันก็สร้างแม่ ก็สร้างแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋สิเนาะเอาห่อเขาห่อน้ำ อุ้ย แน่เกี่ยวก็เกาะแล้ววันนี้ เฮ้อเฮ้อ เฮ้เฮ้เฮ้ ผู้เก็บก็มีพี่น้องเอ้ย มันเกาะเกี้ยวนี่ก็บาดมันก็เกาะแน่เห็นบ่เกาะบ่ได้เลย เกาะไปตรงเลยเลยพี่น้องเอ้ย ได้หลายแล้วเฮาก็สินั่งซอยเอาก็เฮาบ่ได้เอาไปเบิดนี่ได้ ซอยเอาแล้วเฮาก็เอามาตากพี่น้องเอ้ยหาแดดออกแล้ว แต่พอมื้อเช้านี่ฝนตกแห้ง เฮ้อฝนเอื้อนเขาจังมาเอาไปตองมันเอื้อนนะพี่น้องเอ้ยมันออกแดด เอาไปตากก่อน ซอยเอาไปตองพี่น้องเอ้ย ว่ามันแดดเนี่ยความไปตากเจ้าน้อยตกอีกขึ้นมาอีกแล้ว แต่พ่อขึ้นแต่พ่อแดด ฝนกะ แดดกับตกซ้ำกัน เอาหลายๆเด้อพี่น้องห่อหลายๆเพื่อลูกเพื่อเต้า ก็แม่ซื้อได้เนี่ย ก็มีแต่ผู้เถิกซ้ำ มักกินพี่น้องเอ้ย เฮาต้องเฮ็ด เพราะว่า ทุกคนเขาก็เฮ็ดนะนะ เฮาเฮ็ดเพิ่นอย่าลูกอย่ากินน้ำหมูเฮาต้องเฮ็ดพี่น้องขาดบ่ได้ได้เฮ็ดนี่ คู่ปีแม่ซื้อได้เคยเฮ็ดคู่ปีพี่น้องเอ้ย โอ้ ใบงามอันนี้ถ้าเป็นขายนี่แนบ ห้าพันเลยพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านอยู่เมืองคงได้ บ้านของแม่ซื้อได้เพิ่นได้ แต่อยู่นี่บ่มีผู้ซื้อพี่น้อง มันขายบ่ได้ แต่ข้าวแม่ซื้อได้ยังน้อยโอ้หาไปต้องขาย แบบห้าพันกีบ พอแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ห่อข้าวเลย อันโตอัน นางลง ใบใหญ่เขาสิเด็บแต่ใบใหญ่พี่น้องเอ้ยเขาสิเอ็ด ห่อข้าวนะ กันผ้าแดบยันมาค้ำให้
นี่นี่
แดบแต่อันอันอันใบใหญ่กันแต่ใบใหญ่ใบน้อยกันแต่ใบน้อย อันยาวๆช่วงยาวๆสิไว้เฮ็ดใส่ห่อข้าวนี่ งามมันดีไปตรงก็เอาแนบเอา จุ่มใบใหญ่แบบนี้เราก็สิแดบใช่ไหม ข้าวแดบยันมาค้ำให้ แต่ไหนพุ่น ปล่อยออกมาเอาไปตองพี่น้องเอ้ย เอาไปตากแดดนี่โอ้ยแดดกับมันแดดอยู่บ่
อันนี้ดี เอ้า ตัวยาวนี่
บ่เอาใส่ห่อกระต้มอันนั้นนั่น ห่อกระต้มห่อกระต้ม
อืม
มันโยกมันยากโอ้ย นี่ฮะสิแดดแบบนี้พี่น้องเอ้ย แดบเลย แดบเอาไปโอ้ยกิน เอาใบตองเลยขี้หอดข้าวแต่เก่าพี่น้องเอ้ย แม่สิได้เคยเอาใบตองขายคือแม่สิได้เว้านั่นล่ะ พอได้ลงตลาดแต่แม่สิได้ยังน้อย โอ้ยเราเรื่องชีวิตมาแล้วพี่น้องเอ้ย มันอภัพพระเจ้าพี่น้อง ไปขายใบตองอยู่ตลาดพี่น้อง เด็บห้าพันกีบ แต่ก็ว่าอะไรขายเท่าไรพี่น้องเอ้ย เขาว่าคืออยู่บ้านฮะเนี่ยมันบ่มีผู้ซื้อพี่น้อง เขาคืออยู่เมืองคงบ้านของแม่สิได้เองนะ ขายใบตองได้ดีแม้แต่ยานางก็ได้ขายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าวแล้วก็กินฮอดเนาะกินฮอดบ้านอยากจะเฮ็ดจังได แม่สิได้ก็ได้เงินได้คำก็ยังสิเมื่อยามบ้านพี่น้องเอ้ยเมื่อยามพ่อแม่ แต่แม่สิได้มาอยู่สิบปีแม่สิได้ก็ เมื่อได้ประมาณ สามเทื่อพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังไดเนาะเพราะว่าค่ารถค่าล่างมันก็แพงหันนะ เฮาก็ได้ว่าได้เงินได้คำแค่คืนนี้นี่แฮงคักแล้วพี่น้อง แม้สิได้ได้สมาชิกหลายคน ค่ารถก็มันเพิ่มขึ้นหันนะ เฮ็ดจังไดแล้ว
อันนี้ดีเอ้า
มาสดามีได้รถ ขี่เมื่อเบิดครอบครัวใครได้บ่เด้อพี่น้อง จะเฮ็ดจังได แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยงาม งามได้ อีหยังได้เร็วนั่น ดานเพิ่นมานำพี่น้องมาเอาไปตรง จักเพิ่นได้อีหยัง
แล้วนั่นก็สิไปเก็บยอดมักอูพี่น้อง เดี๋ยวเอาใบตองเก็บยอดมักอูเมื่อกินกับตำมักฮุงได้มื้อนี้ แม่สิได้ได้อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นั่นพอสิได้เพิ่นมาอยู่บ่มีผู้เอาเว้าไผเพิ่น ตอนนี้นะ ข่อยก็เลยได้เอาใบตองนำอยู่เฮือนย่านี่แหละ บ่ได้ไปไกลดอก คันพอสิได้เพิ่นอยู่หันได้ไปไกลแน่จักหน่อยพี่น้องมีผู้เบิ่งเบาไผเพิ่น พี่น้อง ใบตองกันหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกหกแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่สิได้เฮ็ดหลายนะเพราะว่า เฮ็ดให้ย่าแน่ข่อยแน่น่ะเฮ็ดน้ำกันกับย่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเล่าวกะอยู่เฮือนแต่นอกพี่นะกับหลาน แม่สิได้ก็อยู่เฮือนตัวเองอยู่ในพุ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกให้มาเอาใบตองข่อยก็เลยมาเอาอยู่เฮือนเพิ่นนี่แหละ อืมแล้วเราก็สิไปเก็บยอดบักอูบอีกพี่น้องเอ้ย ใส่กระตาใหญ่พี่น้อง พออยู่ดอกอ่ะใส่กระตาใหญ่เมื่อกระตาหมานพี่น้องเอ้ย เอามาแต่น้ำสายหมานนั่นแล้ว สายหมานเพิ่น ซื้อให้นั่นพี่น้องนี่ แม่สิได้ก็เลย เต็มกระตา หลังจากเอา เอาใบตองแล้วพี่น้องข่อยก็เลยมาเก็บมักอูบยอดมักอูบหญ้าอีเดียวพี่น้องเอ้ย มาเก็บยอดมักอูบหญ้าเมื่อลวกกิน กับตำมักหุ่งพี่น้อง บ่ได้ไปหาหยังมันนี่มีแต่เอามาเอาใบตองพี่น้องเอ้ย ไปยังไปไกลบ่ทันได้พอสิได้เพิ่นมาอยู่คือแม่สิได้เว้านั่นแหละ เก็บเอาอันนี้ไปกินก่อน
เก็บเอายอดอูบไปลวกกินกับตำหุ่ง
อู้มาอื้อ
อูเราอ่ะ
ยังอยู่เลย
ไว้มันเยอะกะยางมัน คอยสิเก็บเอาโลด
เคยสิเก็บเอาโหล
เรามาเราสิถามเลยพี่น้องเอ้ย ไผเอายอดมาอุบเราคอยนี่แหละ แต่ว่ายากอะโอ้ยเป็นคนเบาโป่งซ้ำเนาะพี่น้อง เออลูกไผ่คอยเว้าพิษพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าพิษพี่น้องขอโทษขออภัยน้ำลายเด้อ ลูกไผ่เขาเป็นคนเบาโป่งซ้ำเอาเบิ่งดู เราเจเนี่ยนี่เราเมื่อหน้าพี่น้องเอ้ย
ไปมือหน้า
ตำมักหุ่งมักหุ่งก็เอามาเลย
เอา
เอามาแต่ให้ยงวานนี่
พอ
พอแล้วมาลวกกิน อยากกินข้าวแล้วมาเอาไปตองค่ะ
ฮะ
ยังเนี่ยมาโอบพอกะ แต่ว่ามังหุ่งก็ได้เด้อนะเอามาเมื่อวานนี้เอามาแต่ให้อันนั้นมังหุ่งนั่น ข้อยก็เลยบ่ได้เก็บยอดมักอูบ มันเผาแห้งเลยมาเอาคนยานี่เด้อพี่น้องอยู่แต่เฮือน ของเรามันมีสองปลาพุ่นปลาหนึ่งพี่ปลาหนึ่งพี่น้อง เลยเอามาลวกกินกับตำบักหุ่งนี่ไปไปอย่ากินข้าวแล้วกันพี่น้อง
โอ้เครื่องหกเครื่องห้าไม่ก็พอไม่ อัดประตูให้ยาก่อน จะมองว่าเขาของเรา นี่นี่นี่โอ้ยหักแล้วหักแล้ว ตายตายตายคุณงอเป็นไห้ อือ พอแล้วอือ จากมาหอดเพื่อนตากไปตองก่อนพี่น้องเอ้ยจึงไปหาตำมาให้ ตากไปตองใบก่อน โอ้โหโอ้โห เอ็กซ์ตากสิ้นโลก คันห้าบ่ตากนะห้าบ่ได้ห้าไปห่อไป ไปอันนั้นไปห่อนะพี่น้องมันสิแตกนะ เราต้องตากก่อน เพราะมันแดดออกนี่ แดดแห้งแล้ว ตากอยู่สินกิ่งก่อน รถเจ้าสิไปใส่มันจะขับรถพี่น้องเอ้ยจักเขาเจ้าสิไปใส่ นี่พี่น้องแม่สิได้กระตากไปตรงเลยล่ะ ตากไปน้ำรถน้ำด่างแบบนี้พี่น้องเอ้ยให้มันอันนั้น พี่น้องเอ้ยตำกิน ตอนเที่ยงบ่ไปหาหยังนะเอาไปตองมาแล้วก็ได้สิตำมะฮุ่ง มะฮุ่งก็เอามาแต่ให้พุ่นแล้ว เอามาไว้คือเว้าในพี่น้องเอ้ยกินก็สำบาย มีแล้วหั่นนะ พวกมันก็โลกโลกแต่ให้พุ่น กินได้คนพี่น้องเอ้ยมันแซ่บ ล้างสะอาดนะกระโดดล้างใส่กระโถกโลดได้ประมาณ เป็ดก็ห้องยั่วๆอยู่อยากกินห้ำบ่เป็ดเอ้ย ขอกินข้าวก่อนไหน อยากกินข้าวคือกันโอ้มังหุ่งนี่ มังหุ่งทานสมดีนี่ มันบางแล้วนี่ เพิ่มนี่ได้มังหุ่งนี่กะ ปลาไปกินมันสุกออก บ่มาแล้วบัดนี้กินตัวอยู่เฮือนก็พอแล้ว พอแล้วพี่น้องเอ้ยหลายเด้อโอ้ ยอดมังอื้อก่อนพี่น้องเอ้ย สิลวกกินกับตำมังหุ่ง แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดท่านน่ะเคยกินนะเฮ็ดเด้อเด้อพี่น้องเด้อ แต่แม่สิไล่กินแล้วแซ่บไอ้ดีพี่น้องเอ้ย แซ่บไอ้ดีหรอหางง่วงมันนี่แห้งแซ่บนี่ ยอดมังอูกะคือว่าวเนี่ยเอามาแต่เฮือนยาพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย อันไหนอันไหนก็มีแต่ของยาแล้ววันนี้นั่น เอาไปเบิด เขาก็เล่นมาแกล้งเกิบแซวแซวอยู่เด็กน้อยกะป้าตีโต เขาก็ม่วนพวกเขาพี่น้องเอ้ย คำเฮือนมันทีกันนะนะพี่น้อง เด่นนะกะ ยัวไต่ยัวเนื้อเด็กน้อยกะหนนะ จักสิเฮ็ดจังไดเด็กน้อยเขาเด่นเนาะ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เอาก็สิไปลวกก่อน ล้างผักก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยเป็นน้อยก็ขึ้นมาน้ำเนี่ย ชูลงมาชูลงมา ล้างจะสองน้ำสามน้ำพี่น้อง พอเลยพี่น้อง เราก็จะเอาน้ำ ลวกผัก คืออย่าเพิ่มมันแสบนะเอาไปนวดใส่หน่อยนึง มันพดก่อนอย่าเอาผักลงพี่น้องเอ้ย ลวกกินกับตำบักหุ่งค่ะ มันจานลงไปตำบักหุ่งทาก่อน แซ่บๆนัวๆ แต่ว่ากินได้แต่พี่น้องเอ้ยปลาแดกนะ บัดนี้นะ มันได้ได้เดือนเลยนะ แซ่บๆนัวๆเช็ดแซ่บๆนัวตำหมักหุ่ง คือว่าหมักละกอละล่ะใส่ จวดจวด หมักนาว ลงไปจวด หมักเด่น นาว จวด ปลาแดก ขาดปลาแดกบ่ได้ อืม นัว คือว่าชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย จวด ก็จะจนลูกจะจะตำมาหุ่งพี่น้องเอ้ย นี่นี่แหละแม่ลูกอ่อนนอนหัง จวด ขนมจีนลงไป จวดพี่น้องเอ้ย
นี่ไม่ได้
ทักบ่ได้ ว้าย น้องโอ้ยคอยกะ ยุกคุกเมาอยู่ หลังจากตำหุ่งแล้วก็ มาปิ้นผักพี่น้องเอ้ย ลวกพวกมันอะไรกินกับแซ่บได้พี่น้องเอ้ย ชุกละเขาสิบ่ให้มันชุกหลาย ให้มันกรอบนะ เบาคำไพ่เพิ่นเป็นน้ำมาสาวเพิ่นคือว่าแม่น้องกิ๊บหั่นละ เบาคำพ้องเพิ่นก็ประเด็นนะ อืมอืมอืมเบาไพ่เพิ่นขึ้นเนาะ อืม อืมฮะ อืม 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 เขาเดี๋ยวเขามาย้ายงอพี่น้องเอ้ย ย้ายงอมากินหญ้าอยู่นี่ อยู่เฮือนได้ไหมนี่พี่น้องเอ้ยอยู่เอาไปตอกไปตองหั่นนะ งอกินหญ้าไปแต่ชงแซ่บบ่พี่น้อง เบิ่งให้คักพี่น้อง เอ็ดซ้ำตัดหญ้าก็ได้เลยพี่น้องเอ้ยงอตัวนี้ได้เฮาผูกเฮิงนี่เตียนซ้ำอีหยังโลด แต่ว่าเพิ่นท่านอะไรดูเลยฮะเบิ่งแน่ ทองก็อีดีอยู่พี่น้องเอ้ยคนใดก้อนพี่น้อง งัวบ่ทันอะไร อืม พี่น้องมันเหี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยเก็บใบก่อน ย่านแม่สิมากินเก็บใบตองเมียนก่อนเนี่ยมันเหี่ยวละ ใบห่อบ่อื่น บ่อื่นเป็นมือห่อหั่นนะ มื้อนี้เป็นมือเอาใบตองเมียน มันสีกรอบๆแน่ซำนี้ละ พอได้เก็บก่อน
เก็บใบตองก่อนบ่เห็นบ่แม่กินนั่น แม่กินจนสิเบิดแต่แม่ก็จักมันมาแต่ใส่โอ้ย เก็บเอาใบตองเขาเย็นก่อนโอ้โหหล่นไปแล้วหล่นไปแล้ว สีลงเฮ็ดสีสังเนาะ ใบตองเอ้ย จะสิลงถือขี้ดินยังก็แห้งบ่อยากให้เจ้าถือขี้ดินเลยจ้า กระเดบก่อนโอ้โหเก็บมาแล้วล่ะ มาแต่ตะไว้หึง ยันแม่กินแม่รักกินอยู่ หาเลือกเอาตรงงาม ไปห่อเขาไปรับอิงก่อน เป็ดก็ฮ้องปิดปิดปิดอยากกินห้ำบ่ลูก จะน้อยจึงสิไปเกลือเลยแหลมไปตองไว้ก่อน เป็ดจะกินห้ำพี่น้องเอ้ยอยู่กับช้าง สิบเอ็ดโตพี่น้องเอ้ยเป็ดแม่สีวิไล ไล่เป็ดน้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแม่สีวิไลให้เบิ่งแล้ว แหลมไปตอง หลังจากแม่สีวิไลก็กู้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแดบได้แล้ว สามสี่ห้าหกหกแหนบพอแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ไปเฮ็ดเป็นหกแหนบนี่ มาซับสองม้วยสามม้วยพี่น้องกระต้มพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเนี่ยแม่สิได้สิให้เบิ่งเด้อห่อกระต้มว่ามันสิเป็นจังไดนะพี่น้อง มื้อนี้มีพอเพียงเอาใบตองไว้ก่อนมื้อนี้นะ นี่พี่น้องเป็ดจะกินเหยื่อพี่น้องเอ้ย นำทำปลาได้เรียบร้อยแม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมแม่สิได้บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยว่าอยู่ต่างประเทศแม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งแม่สิได้ในเด้อพี่น้องผมมีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะพี่น้อง คลิปนี้ก็พอสำนี้คลิปมาพบกันใหม่นะพี่น้องเนาะ